ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มาครับ Breakout สุ่มนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็กดไปแล้วประมาณ 3 ไม้นะครับ กดเพื่อเอา buff อย่างเดียวเลย buff ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวก buff เกี่ยวกับดาวตกนะครับ ก็คือผมว่านะ จากที่ผม test มา season นี้เนี่ยเรายังเล่นแบบเดิมได้อยู่ก็คือข้ามไปเริ่มวิ่งแบบประมาณไม้4ไม้5ไม้6ได้ครับไม่ต้องวิ่งตั้งแต่ไม้แรก เพราะว่าผมมานั่งรีหลังไม้ไปหลายรอบแล้ว ปรากฏว่า เฮ้ไม้สี่มันก็วิ่งได้เหมือนกันนะครับ แล้วแบบบางทีวิ่งไปตั้งแต่ไม้แรกเข้าด่านสุดท้ายปุ๊บแต้มแบบเหงาเลย และแบบในบางกรณีเนี่ยมันอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือไม้เนี้ยที่ผมหยิบมาเนี่ย ไอที่ผมรีมาเนี่ย มันออก buff เกี่ยวกับดาวตกเยอะนะผมคิดว่าเราน่าจะเล่นเป็นสแปมตัวเยลลี่ดาวตกได้นะครับ มันจะเป็น combo หนึ่งที่เราอยากเล่นนะครับ แล้วก็ผมอัปเดตนิดนึงคือเหมือนกับว่าในวันแรกๆมั้งที่ Breakout นี้มันเข้ามาเนี่ย ผมเห็นข่าวว่ามันมี bug เกี่ยวกับผลิตเยลลี่เยอะๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วกลายเป็นว่าสักพักหลังจากนั้นอะเกมมันเหมือนแบบว่าตัดแต้มอันดับของคนที่แบบเกิดการใช้ bug ผมไม่รู้ว่ามันเกินเป็น bug โดยตั้งใจหรือบังเอิญนะแต่เขาก็ตัดออกจากอันดับไปแล้วกลายเป็นว่าไอ้คลิปแรกที่เราได้แต้มขนาดนั้นนะอันดับดีกว่าที่จบคลิปอีกนะครับคือมันพุ่งปี๊ดมากเลย แล้วก็มันมีตาหนึ่งผมไป random เจอแบบว่ากลุ่มที่แบบแค่ 5,000 แต้มอ่ะ 5,000 ล้านก็ที่หนึ่งแล้วอ่ะ แต่มันอยู่ใน week แรกไงก็คือโคตร chill ไม่รู้ว่านั้นเป็น bot หรือเปล่านะแต่ 5,000 ล้านอ่ะผมแบบตกใจมาก น้อยมากเลยนะครับ 5,000 ล้านเนี่ยเผลอๆเนี่ยวิ่ง 4 ไม้เนี่ยก็จบแล้ว 5,000 ล้านเนี่ยเซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริงนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยเราเล่นเป็น combo สายเยลลี่นะครับนี่ แบบเยลลี่ดาวตกบาบาบาเยอะไปหมดเลยนะครับ คือแบบไม้อันนี้ไม้มือไม้สี่นะครับผมไม่ได้มี stack เยลลี่อะไรนะสตาร์ทที่ 1,200 ล้านนะครับไม้สี่เองนะ ขนาดแบบ3ไม้แรกไม่ได้วิ่งอ่ะเปิดมาอย่างอันดับ26อย่าบอกนะว่ากลุ่มนี้กลุ่ม 5,000 ล้านนะ <laughs> มีอยู่จริงนะ 5,000 อ่ะผมเห็นกับตาเลยไม่รู้อันนี้จะเจออีกวะเนี่ย <laughs> พอนี้แบบมันทำแม่งทำแม่งแล้วนะ 1,200 ขึ้นอันดับ26เลยอ่ะ อันนี้นี่อันนี้คือ buff นะครับผมที่ผมมีนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ฮีโร่ไม่ได้เอ้าทำไมเปอร์เซ็นต์มันโหวตเยอะจังอ่ะมันดูเหมือนจะไม่มีนี่ ผมว่า ขอรีหน่อยผมยังคงเน้นกล่องก่อนนะครับอันนี้ผมเน้นมาเป็นพรกล่อง น้องวานดินะครับพญาวาน จริงๆอ่ะผมมี test แบบว่าเป็น buff นางฟ้าไปบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะขอดูอันนี้ก่อนนะครับเปิดอุ้ยได้เฟิงกี่อันน่ะ1 2 3 3อันนะครับ ผมมี test ที่เป็น buff นางฟ้าไปบ้างแล้วปรากฏว่า buff นางฟ้าเนี่ยมันจะใช้ดวงเยอะหน่อยในไม้1-5นะครับคือถ้าเลือกเป็น buff เนี่ยไอ้125เนี่ยมันผมรู้สึกมันใช้ดวงน้อยกว่าแน่นอนแหละมันเพิ่มมา2กล่องไงมันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ชัวร์มากกว่าแต่มันก็ใช้ดวงอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ใช้ นี่น้องตัวนี้นะแต่เวลาผมเล่นเด็กนี่นะที่ผมรีมันโอ้ผมชอบเวลาเล่นตัวนี้มากเลยมันรู้สึกแบบว่ามันดูสงบจิตใจแล้วเราก็ชอบพวกวานวานอะไรพวกนั้นด้วยนะ ก็ดูน่ารักดีน่ารักดีนะครับตอนนี้600จะ700ล้านนะครับผมคิดว่าแต้มก็อาจจะประมาณเดิมนะเพราะ buff เราฟูมากผมได้เฟืองเยอะมากนะครับไม้1-3อ่ะโหตอนนี้ลากไปถึง 1,300 อันดับขึ้นไปเป็น23แล้วครับ ก็ค่อยมานะ คือเท่าที่ผมดูนะถ้าพอเรามี buff อโลเวล่านะถ้ามันอยู่ใน rate ที่เหมาะสมเนี่ย2ไม้อ่ะเราจะเฟืองครบ6ทีหนึ่งแล้วเราก็จะได้ buff แล้วก็ผมมี เคลียร์มาให้แล้วคือไอ้ตรง buff ที่ common 3อันและ buff rare 1อันนะอันนั้นมันจะไม่โดนเฟืองนะผม test มาหลายรอบแล้วฉะนั้นเนี่ย กดได้ถ้าคุณอยากจะได้ buff ระดับ rare จริงเพราะอันนั้นกดปุ๊บมันจะเป็น buff rare 1ใน3อันมาให้คุณเลือกนะครับอันนั้นผม test แล้ว น้องฮีดังอาจจะยังก่อนนะ ยังก่อนนะครับ รีก่อนนะครับ อุ้ย น้องปลาไหลเลยอันนี้ไหนขอดู buff 3อันนะขอ3อันเฟือง3อันอุ้ย1 2 3 4ได้แม่เหล็กแล้วก็ได้โอ้พุ่งจบเหรอ โอเคแต่ได้เฟืองมานะครับขอเยลลี่ดาวอีกสักอันหนึ่งนะมันจะหนักมากนะครับอันนี้ผมจะเอา แม่น้ำต่อสู้นะครับมันจะได้ buff ความเร็วนะครับ แล้วก็มาครับ ส่งไป6อุ้ยไม่มี ผมว่า ผมน่าจะเอาอัน2นะเพราะว่ามัน combo กับ buff ที่เรามี buff ที่เรามีเนี่ยมันจะมีตัว เยลลี่ถึง จำนวนอ่ะแล้วมันจะเป็นผลิตพูดาวออกมาครับ อันไหนนะนี่เอ๊ะไม่ใช่อันนี้นี่ อันนี้นี่เนี่ยเมื่อเก็บเยลลี่500อัน อันนี้คือ buff ทั้งหมดนะครับผมคิดว่า หมึกดีกว่า หมึกอันนั้นดีกว่าอันกลางอย่างน้อยก็ช่วยสแปมเยลลี่นะ ผมไม่คิดว่าอันแรกครับมันจะมีหมีลุงให้เราเก็บขนาดนั้นแต่อันที่2เนี่ยมันน่าจะมีลูกเล่นให้เราทำลายเยอะเพราะว่าเราแบบว่ามีพลุแบบค่อนข้างบ่อย ในระหว่างทางนะครับ มีพลุนั่นพลุนี่ อัน2น่าจะดีกว่า แล้วก็เบรกเนี่ยผมน่าจะเป็นบั๊กมั้งหรือผมกดผิดมันไอเวลามันเลือกเฟืองอ่ะถ้าจะเราย้ายอันมาผมต้องกดย้ำหลายรอบมากเลยนี่ผมย้ำยังไม่ได้สักทีว่ะนี่เนี่ยมันต้องกดหลายรอบนะกว่าจะได้ เหมือนก่อนอันนี้มีเบรกอะไรมาก็อาการทรงๆเนี้ยเป็นไหมหรือมันแก้บั๊กแล้วนะไม่รู้ผมไม่รู้ตอนที่ลงคลิปนี้อาจจะแก้แล้วแต่ตอนที่ผมอัดแบบเป็นบ่อยบ่อยนะครับไหนดูเยลลี่เยอะขนาดไหนวะ ประมาณหนึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ปี๊ดบ้าขนาดนั้นแต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับมาน้องปลาไหลนะครับนี่โอ้โหนี่แหละครับ จะได้สแปมตัวผู้ออกมาบ่อยๆนี่มีลุงนะครับมีลุงตรงนี้แล้วเรามีบัฟมีลุงด้วยเหรอวะ มีด้วยเหรอวะผมเพิ่งสังเกตใช่ป่าวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เก็บปุ๊บไม่ใช่นี่ผมว่าผมตาถั่ว อามานี่ น่าจะเป็น buff แบบตอนตัวใหญ่หรือลูกไฟอะไรสักอย่างอุ้ยโลกแต่ไม่เป็นไรนะนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ นี่ครับนี่เยลลี่เนี่ยกองโอ้โหดูป๊อปป๊อปแป๊ะโอ้โหแล้วมันสแปมออกมาเพราะว่าเราคิดถูกนะที่เราเลือกเป็นน้ำหมึกมานะครับ แต่ปกติ buff นี้หาโอกาสเล่นยากนะผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเล่นกับอะไรได้บ้างนอกจากเป็นสายเยลลี่อ่ะมันก็มีอยู่สายเดียวไหม เพราะจุดประสงค์มันเพื่อเยลลี่ไงแต่ผมมาชอบ buff หนึ่งนะในเบรกนี้ก็คือ buff ที่ทำลายแล้วออกตัวลูกแก้วราชาไอ้ลูกแก้วทะเลลึกอ่ะ อันนั้นอ่ะต่อยอดได้ดีแล้วก็น่าเล่นนะครับแต่ผมยังไม่ได้ combo ที่เป็นเล่นอันนั้นสักทีเลย คือสมมติถ้าคุณได้ buff อันนั้นสัก3อัน แล้วคุณคิดดูอ่ะทำลายทีนึงมันออกมา3ลูก ก็ได้ 450,000 แล้วและถ้าแบบถ้าคุณไป combo กับเก็บเยลลี่นะแล้วมันผลิตพวก เยลลงเยลลี่หมีเหลียอะไรประมาณนั้นอ่ะมันดูจะต่อยอดได้เยอะนะ ก็อยากได้เหมือนกัน <laughs> แต่มันยากนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วแค่การจะออกเฟืองให้ได้เยอะๆนี่ก็ยากเฟืองเดียวกันก็อีกระดับหนึ่งเพราะอย่างตานี้ผมโชคดีด้วยคือเราได้เฟืองเยอะไม่พอเราได้เฟืองที่เป็น buff เกี่ยวกับผู้ดาวเหมือนกันมาเลยต่อยอดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็นี้แต้ม 1,300 1,400 แล้วครับยาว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 ลากยาวๆครับถึงแล้วโอ้โห bonus time แต้มก็เดือดอีก นี่ 2,000 แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยอันดับขึ้นมาอันดับ7แล้ว <laughs> ไม้เดียวพลิกจริงนะครับคือแบบครึ่งไม้6แล้วลากไป 2,000 นี่คือโหดมากนะครับเพราะว่า เบรกนี้เนี่ยเหมือนเบรกนี้เนี่ยยิ่งไม้หลังๆนะแต้มมันจะเยอะขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเราเปิดหีบระหว่างทางได้เยอะไงนะครับ นี่เราพุ่งสุดท้ายทันไหมไม่น่าทันนะโอเคครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะลากไปได้ไกลขนาดไหนเราอาจจะต้องเผื่อระยะไว้หน่อยไม่ให้มันใกล้ขนเลือกเกินไปนะครับ อ่ะไปสุดเลยก็ได้ โหไกลอยู่นะเนี่ย ผมว่าไม่รีแล้วตอนแรกอะว่าจะรีเพราะว่าผมมาโล่แตกไป2รอบนะครับ โหนี่มันเกือบสุดเลยนี่หว่าใช่ไหม โอ้โห ว่ะ ผมกดออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันไกลเกินไปเนาะ ผมว่าดีแล้วที่ไม่รีตอนแรกผมอยากจะรีนิดนึงเพราะว่าโล่มันแตกไงเรามี buff พุ่งนะครับเราพุ่งนานจัดเลยว่ะเมื่อกี้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> โล่เราเยอะเหรอวะไม่ทันได้สังเกตเลย โอ้ยอันนี้ ผมว่าก็น่าสนใจอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้พุ่งนานจัดได้อีก3-9 วิ น่าเลือกนะเอามาแล้วกันนะครับ อันนี้คือมันเป็น buff rare ที่เหมือนเป็น buff epic เราตอนนี้9 วินะ ได้ไม้ที่ใช้จาก เนี่ยเกลือนะครับแต่ผมไม่ได้เฟืองเลยอะไรเนี่ย นี่ที่ผมบอกนะครับเราสามารถกดใช่แล้วได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมดูมี buff โอเค common ไม่มีอะไรตึงๆครบไม่ได้โล่ไม่เป็นไรได้อันสองนะครับ ผลิตเยลลี่ดาวอันนี้โอเคอันนี้โอเคนะครับโอเค มันต่อยอดกับทางของเราได้นะครับ อันดับ1 7,800 7,800ไม้เท่าไหร่นะไม้7สมมติไม้ละพันก็กลุ่มนี้ก็น่าจะมา 12,000อุ้ยโอ้ยผมว่าโอ้โห เราออก ไม่เป็นไรมันเล่นมาแล้วนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือผมน่าจะกดปลาไหลไกลกว่านี้ผมนึกว่ามันจะไปเกิดไกลกว่านี้ไงกะระยะพลาดนะครับ เพราะปกติผมรีผมก็ไม่ได้มานั่ง test ระยะผมก็รีออกรีออกอะไรประมาณนั้นโอเค get ละ get ละนะครับ นี่โอ้โหเยลลี่ เยลลี่อย่างเยอะ นี่โหเก็บทีนึงเยลลี่เยอะจริงนะ ขนาดตัวนี้ที่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ skill เล็กก็ไม่มีนะครับ skill ใหญ่ก็ไม่ค่อยอะไรมากนะครับ เรามีสมบัติชิ้น2ที่เป็นชุดชีวิต1ครั้งนะครับ เอาวะปั๊บปั๊บ ไปครับดีดไปดีดไป เก็บมา1ยังไงผมคิดว่าไม้นี้เราขึ้นอันดับ1ได้นะครับ buff เรา full ขนาดนี้นะครับ เพราะไอ้จริงๆเนี่ยไอ้ buff นั้นอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะไอ้ buff แรกที่เราได้มาแต่ผมว่ามันเยอะเพราะว่าด่านนี้เพราะว่าไอ้ตอนนี้ครับโซนที่เราเข้าถึงเนี่ยตัวเยลลี่ทะเลลึกเขียวๆอ่ะมันเริ่มเยอะแล้วความหมายคือจำนวนเยลลี่ที่เราผลิตก็จะเยอะมากขึ้นตาม loop หนึ่งเราก็จะสั้นลงมันก็จะวน loop ได้เร็วมากขึ้น วน loop ได้เร็วมากขึ้นนี่ส่งผลต่อแต้มเยอะนะครับ เก็บอีก ลุย แล้วเก็บครับเก็บเก็บ มา โอเค1 2 3 4 5อันนี้พุ่งไปครับ เก็บ1โดด โดด โอเคครับไปครับ ไปครับ นี่แล้วก็1,000 1,000เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ1,001 1,001แล้วก็โอ้ยผมเสียวจะคือด่านนี้มันจะมีความน่ากลัวหน่อยเพราะขวดเลือดอ่ะมันจะมีขวดเลือด2จุด กะยากอยู่เหมือนกันนะขอลุ้นระหว่างทางหน่อย อันนี้ทำลายได้มาแล้วก็ ไม่มีทำลายนะครับโอ้โหช้าไปหน่อย กะไม่ถูกอ่ะต้องลองเล่นดูก่อนนะเดี๋ยวเราต้องลองมัดจำอยู่แล้ว ผมว่าถ้าเราเก็บขวดเลือดได้จังหวะดีๆเนี่ยเราจะลากไปขึ้นอันดับ1ได้ ตอนนี้มันต้องยื้อทันปะวะ1เอ้ยไม่ทัน โอ้นิดเดียว อ่ะมัดจำก่อนมัดจำก่อนขอดูระยะก่อนว่าไม้นี้ระยะมันจะเป็นยังไง สมมติถ้าเมื่อกี้ถ้าเรา skill ทันเนี่ย เราก็จะตรงนี้ยังไม่ได้ใช้ชุบเนาะเราก็จะไปชุบอยู่1ครั้งอยู่นะครับ เราก็ขอดูระยะที่ล่างมาหน่อยนะครับ เพราะมันเก็บขวดเลือดมาใช่ไหมเฮ้ยแต่มันไกลเกินจริงมันอาจจะตายแถวๆนี้ก็ได้ แล้วก็ชุบมา เฮ้ยผมว่านะเอาเข้าจริงนะถ้าเรายื้อได้ดีๆอ่ะ มันน่าจะขวดเลือดอ่ะโอ้ยไปไม่ถึงว่ะไกลอยู่ดีว่ะ ผมคิดว่ายังไงก็ลากไม่ถึงขวดเลือดอ่ะไกลมาก เต็มที่ระยะได้ไกลขึ้นแต่ผมว่าลากให้มันเก็บขวดเลือดไม่ไหว โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ถ้ารีก็คือผมไม่ต้องหวังขวด2ขวด2ไงก็ไม่ถึงแน่ หวังที่ว่ารอบแรก skill ทันดีกว่าแล้วจะได้ยื้อโอเคผมรู้แล้วว่าผมต้องรีเราต้องเอาประมาณไหนปลายทางนะฮะอันนี้ผมเดี๋ยวขอดูโอ้โหพุ่งนานขนาดนี้เลยเหรอนานจังอ่ะ <laughs> ยังไม่หมดอีกโอ้โห นานชิบเป๋งแต่เหมือนตอนนี้พุ่งจากสมบัติโล่อ่ะไอ้ผู้ดาวไม่ทำงานเลยไหมไม่มีออกมาเลยอ่ะ เนี่ยมันไม่ยิงลงมาเลยนี่หว่า เนี่ยไม่มียิงเลยจริงนะแต่ว่าแต่ไม่ยิงเลยไอ้500ชิ้นก็ไม่โผล่มานะ โอ้โหแล้วพวกต่อเยอะอะไรนักหนาเดี๋ยวผมจะลองรีดูไม่รู้ว่าต้องเล่นจังหวะไหนนะมั่วเลยตอนนี้ รีมานะครับปรากฏแต้มน้อยกว่าเดิมจังหวะไม่ได้ว่ะ ยื้อไม่ติดจริงๆอันนี้ผมก็ลองยื้อแล้วนะครับ ผมยื้อแบบว่าไอ้ตอนขวดเลือดอะผมลากตัวให้ไปไกลๆไง โอ้โห บัฟดีมากเลยนะ เอาชิบหายละ ขอลองรีดูหน่อย เพราะมันไม้แปดผมว่าเราซัดตัวทำแต้มได้ งั้นเป็นโอ๊ยอ๋อแล้วผมมีรีทีเด็ด ทีเด็ด7ย่านน้ำ แวมไพร์น่าจะยังนะลองรีดูหน่อย โอเคผมต้องเลือก ฮีดังเนาะฮีดัง อุ้ยผมเสียดายคือไม้สเก็ตบอร์ดผมเสียดายมากคือ buff มัน perfect กับเรามากติดที่มันเป็น common คือถ้ามันเป็นแบบตัวระดับ rare แบบซอมบี้เจ้าหญิงอะไรเงี้ยผมยังพอหยิบได้นะแต่แบบ common ผมทำใจไม่ลงจริงๆเหรอเมื่อกี้ ถ้าเป็น common และสตรอเบอรี่ผมอาจจะพอหยิบได้นะแต่สเก็ตบอร์ดไม่ไหวจริงๆว่ะมาฮีดังฮีดังนะครับโอเค น่าจะดีกว่าแวมไพร์นะผมว่าอย่างนั้นมันดีกว่าในแง่กล่องอ่ะผมว่าเรายังมีลุ้นอีกสัก buff หนึ่งไหม เพราะว่าอันนี้มันไม้ที่8 8 9น่าดีกว่าดีกว่า คือแวมไพร์แต้มอาจจะดีกว่าฮีดังนะแต่ผมว่าเราลุ้นเฟืองนะครับ อุ้ย อุ้ย มาไม้8แล้ว buff stack เอาวะเท่าไหร่เท่ากันนะครับ ตัวน้องตัวนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับครั้งแรกอ๋อ เหมือนเคย test skill ไหมแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละนานไม่นานหรอกแต่แบบไม่อยู่ในความทรงจำโอเคผมเข้าใจแล้วมันเหมือนแบบต้องเก็บไอตัวอะไรของมันสักอย่างหนึ่งใช่ไหมอ๋อนี่ไงโอเคครับ แล้วก็มันเหมือนมีอะไรอ่ะไอ้ปุ่มขวาที่ทำอะไรได้วะเนี่ย ถ้ากดปุ๊บอ๋อจึงโดดจึงโดดนี่จึงโดดจึงโดดแล้วก็จึงโดด <laughs> น่ารักจังจึงโดดนะครับโหแบบผมวิ่งแป๊บเดียวอ่ะคุณคิดดูว่าไอ้สมบัติชิ้น2อ่ะถั่วจะเต็มแล้ว <laughs> แสดงว่าเยลลี่เราเยอะมากนะครับคือเรามีแม่เหล็กด้วยมันเลยค่อนข้างชิลโหคุณนึกสภาพเดี๋ยวผมมี buff อะไรเดี๋ยวผมไม่มีแม่เหล็กนะผมบอกแล้วว่าชีวิตผมน่ะลำบากขึ้นเยอะนะครับถ้าไม่มีแม่เหล็กอ่ะนี่เก็บมาเก็บต่อครับโห stack นี่ไม้10จะเดือดมากอ๋อตอนนี้เราเพิ่งเริ่มได้ stack มาช้าไปหน่อยแต่ ผมว่าดีกว่าไม่มาคือตอนนี้เนี่ยจำนวนเยลลี่ต่อไม้เราเยอะมากเพราะเราแบบผลิตโหดจัด อย่างน้อยมาไม้8ผมว่าก็ได้ stack ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็น้องทีดังโดดตึงๆไปเก็บมา นี่เยลลี่โอ้โหเยลลี่เยอะจัดนี่มีแม่เหล็กชื่นใจถ้าแม่เหล็กคือแต่เราก็เก็บไม่ได้ทั้งด่านนะถ้าแม่เหล็กได้แบบอีกสักแรงหนึ่งนะน่าจะเก็บได้หมดทั้งด่านนะคือตอนนี้ก็เยอะมากแหละแต่มันยังไม่หมดไงเพราะตอนนี้ map มันขยายกว้างไงคือถ้ามันเป็น map แบบความกว้างปกติอะผมว่าเราเก็บได้หมดพอมันขยายกว้างมันต้องใช้แรงเยอะอุ้ยแต่มันเหมือนจะมีข้อเสียนะคือฮีดังอะตอน skill อะมันไม่สามารถควบคุม จุดที่มันยืนได้มันได้แค่กระโดดเพื่อ control แต่ทางอ้อม แล้วไอ้แบบเนี้ยพูดาวอะครับมันไม่ได้เราไม่ได้มีซูเปอร์แม่เหล็กดูดก็อาจจะพลาดไปบ้าง โอ้ยเมื่อกี้เกือบลงหลุมนะดีนะกดทันได้พอดีอันนี้เดี๋ยวก่อนแล้วก็ โดดโดดโดด ตอนนี้2,000 ล้านนะครับ อุ้ยอุ้ยล่วงมาเนี่ย อุ้ยล่วงเอ้าโอเค อ๋อรี มารีมาใหม่แล้วนะครับตานั้นมันอุบัติเหตุหน่อย <laughs> อ๋อคือผมมี debuff ไงตกหลุมแล้วขึ้นมาไม่ได้นะครับเอาวะอันนี้แก้มือแล้วแก้มือแล้วนะครับมา ชึบปึ๊บปึ๊บผมต้องระวังเรื่องการตกหลุมนะครับเป็นภัยอันตรายแบบระดับ10นะครับ ภัยพิบัติระดับมังกร <laughs> นี่โดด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 มาครับ พุ่งไปครับดีดไป ดีดไปโอ้โหเยลลี่เยอะโอ้โห โอ้ยเมื่อกี้กระโดดไปไม่ถึงอ่ะ โอ้ยโอ้โหแต่ผมรีรอบสุดท้ายโอ้ย2 จุดเลย ทำอะไรไม่ได้นะครับผมมันมีตาหนึ่งผมรีเล่นไปอันนี้เป็นการเล่นรอบสุดท้ายผมแล้วนะครับรีไม่ได้แล้วนะครับแต่แต้มไม่น่าจะเยอะมั้งไอ้ตรงที่นั้นที่เราหายไปอ่ะ อย่างน้อยตานี้ก็3,000แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คือไอ้ buff ขวดเลือดของเราตอนนี้ไม่ใช่ขวดเลือดไอ้ buff พุ่งอ่ะ แม่งจังหวะไม่ตรงเลยว่ะตอนนี้จังหวะไม่สวยเลยว่ะนี่จะจบแล้วนะเนี่ย ขนาดจบแล้วจังหวะไม่สวยเลยว่ะ เนี่ยผมว่าระยะมันถึงขวดเลือดแน่เลยว่ะแต่คิดว่าเราวิ่งเอาตรงนี้น่าจะดีน่าจะคุ้มกว่านะครับเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันลากไปถึงขวดเลือดแน่เลยว่ะไม่งั้นเราต้องกดออกก่อน แม่งเอ้ยตัดสินใจไม่ได้แล้วด้วยเอาวะขวดเลือดก็ขวดเลือดมันอาจจะไกลกว่านั้นนะครับ ไปครับขวดเลือดก็ขวดเลือดวะ ขอลากให้ได้ไกลๆหน่อยผมจะได้รู้สึกไม่ขาดทุนเยอะผมไม่รู้เล่นยังไงอ่ะคือกะยากเราพุ่งนานจัดคือตอนนี้ผมกะระยะพุ่งไม่ได้ไง เนี่ยโอ้โหมันยังไม่จบอีกเหรอมันยาวจัด ยังไม่จบอีกโอ้โห จะอะไรขนาดนั้นน่ะ ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โหโล่เราจะเยอะไปไหน ยังไม่จบอีก โอ้ยกูเหนื่อยแล้วหมดสักทีเถอะโอ้โหเนี่ย คือผมถ้าผมเก็บขวดแล้วผมไม่รู้จะลากมาถึงขนาดนั้นได้ไหมผมว่าไม่ถึงนะแต่ไม่รู้แต้มมันอาจจะเยอะกว่าระหว่างปล่อยโฟลว์ให้มันกดออกเลยอะไรประมาณนั้นเฮ้ยอันนี้ตัวซ้ายจะได้คุกกี้ legend ผมจำได้ขวาอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมว่า มันเป็นไม้ทำแต้มอยู่แล้วครับผมว่าเราตัว legend เลยเพื่อ อะไรนะ เพื่อดีดแต้มสมมติได้นางฟ้าทะเล จริงๆ legend ทุกตัวเนี่ยกับ buff เราตอนนี้เล่นได้หมดนะครับค่อนข้าง work ตัวไหนที่เล่นไม่ได้ไม่มีนะผมนึกไม่ออกนะได้หมดได้หมดได้หมดมาครับ โอ้ย ขอลองดีก่อนเผื่อออกตัวที่มันอีเวนต์อุ้ย <laughs> ได้เฉย ได้เฉยโอ้โหเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดกับเลือดแต่ไม่เล่นหรอก โอ้ย time กับ ขออีกสักทีนึงผมจะได้ตัวโบนัสอ่ะโอ้ไม่เสียดายว่ะไม่ได้โอ้โห ตอนนี้ choice ผมมีเบอร์1กับเบอร์3ตอนนี้18,000เบอร์1มันไม่โล่ได้โล่ฟรีมาทีนึงกับสมบัติชิ้น2เบอร์3เนี่ยแสงจันทร์เนี่ย ตัวสมบัติกลางดี ตัวนี้มันเยลลี่ด้วยเหรอวะ โอ้ยเลือกยากอ่ะผมใจผมไม่1ก็3เท่านั้นนะ แค่เยลลี่หมี แสงจันทร์ดีว่าวะ เลือกยากอ่ะมันได้หมดเลยอ่ะ มันได้หมดเลยอ่ะแล้วผมก็ชอบ2ตัวนี้ด้วย อ่ะแต่ลำไย ตัดสินใจยาก choice เมื่อกี้ คือ choice ไม่เดี๋ยวนึงนะแป๊บนึงโอ้โหไม้หลังๆไม่แจกเฟืองแต่ไม่เป็นไรเราได้ buff stack มาคือเมื่อกี้จุดตัดผมอ่ะมันอยู่ที่สมบัติชิ้น2นะครับ คือผมมองว่าสมบัติชิ้น2ของแสงจันทร์อ่ะเป็นสิ่งที่ดีไหมดีนะจอก แต่ในเมื่อ buff เราขนาดนี้แล้วเรามี buff stack อ่ะ ตัวไหนที่มันลากระยะและยาวกว่าอาจจะดีกว่าไหมแสงจันทร์ในแง่เยลลี่ผมว่ามันอาจจะเยอะกว่าลำไย แต่ระยะเนี่ยมันน่าจะต่างกันแล้วผมไม่มั่นใจว่ามันจะต่างกันขนาดไหน เมื่อกี้ก็เลย final ที่ลำไยมาแต่ผมคิดว่าเลือกแสงจันทร์ก็ไม่ผิดนะเพราะว่า choice เมื่อกี้ผมไม่รู้จริงๆว่าระหว่างแสงจันทร์ที่มีสมบัติอันนั้นมาถ่วง กับลำไยที่ไม่มีสมบัตินั้นมาถ่วง อันไหนจะดีกว่ามันเป็น choice ที่ไม่รู้อ่ะนะลอง แสดงความคิดเห็นกันได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเป็นสถานการณ์เมื่อกี้ เพื่อนๆจะหยิบอะไรกันระหว่างลำไยหรือแสงจันทร์นะครับมาพุ่งไปครับ นี่นะครับ ชึบชึบไปครับ โดดไปครับ ตอนนี้คือแบบเยลลี่เราโปรยปลายเต็มทางไปหมดเลยนะ แล้วก็ตอนนี้มันจะมีประเด็นคือตัวมาชิ้น3มันจะนับเป็นกี่โล่วะตอนนี้มันพุ่งสุดท้ายอะเพราะเราพุ่งนานตามจำนวน stack โล่จำนวนที่เรามีมันก็ไม่ได้โชว์หรอกว่าเรามีโล่กี่อันนะครับแต่เกมน่าทำให้โชว์หน่อยเนาะแต่ผมว่ามันอาจจะยุ่งยากเกินไปแหละเพราะมันคงไม่มีโหมดไหนที่แบบเล่นโล่เยอะขนาดนี้เท่าโหมดนี้มั้ยโหมดอื่นมันคงไม่มีอะไรขนาดนี้หรอกมันมีแค่เบรกเอาสูงนี่แหละ แต่แบบเฮ้ยมันก็น่าจะทำได้บ้างว่าทำแบบขึ้นมาแค่โหมดนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะโหมดอื่นจะได้ไม่รกไง 1,700นะครับตอนนี้ โอ้ยแต่ไม้นี้ผมว่าระยะอาจจะดีนะเพราะว่าเราลากไปถึงขวดเลือดได้แล้วก็ไม่น่าจะมีขวดเลือดอีกเพิ่มแล้ว เท่ากับว่า ไม่เสียขวดเลือดฟรีแล้วจากกรณีที่เสียทุกไม้เฮ้ยยังมีโอกาสเสียอยู่ว่ะมันยังไม่จบด่าน ผมว่ายังเสียอยู่อ่ะผมมีความรู้สึกว่าลำไยอ่ะด้วยเลือดขนาดเนี้ย มันไม่มากพอที่จะลากไปถึงจบด่านนี้ได้นะผมคิดว่าไม่ได้นะ คิดไม่ได้นะครับ ไปครับลูกพี่ลำไยสาดไปสาดไป 2,400นะครับ เอ๊ะมันมี bonus time นี่ด่านนี้ได้ขึ้นฟรีทีนึงนะ เดี๋ยวผมควรจะเล่นแบบกดออกเลยดีวะ นี่แหละ มันชั่งใจยาก เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเล่นเลยเราจะไม่รู้เลย หมายถึงว่าไม่ลองเล่นไม้ถัดไปเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้ option ที่เราหยิบมาเนี่ยมัน ไม่ว่าจะหยุดก่อนหรือวิ่งจนจบนะครับกะยากกะยาก แต่ไม้นี้คือแบบว่าแต้มเดือดนะ 3,000 แล้วนะครับ เนี่ย bonus time เนี่ย เอ้ยหรือว่ามันผมก็ยังไม่จบอยู่ดีนะผมว่าลากไม่จบหรอก โอ้แต่ไอแอปเปิลแม่งแบบโปรยกระจายแบบบ่อยมากเลยนะครับ โอ้เสียดายไม่ได้ bonus time เลือดน้อยนะครับบน bonus time ธรรมดานะครับให้มาเกือบ300 ล้านนะครับเฮ้ยไม่แน่นะครับไม่ถึงหรอกดูแล้วยังไงก็ไม่ถึง แต่ผมคิดว่าเราปล่อยขวดเลือดรันนั่นแหละเอาระยะมั้ง เอาวะนะครับ เนี่ยผมว่าคลิปนี้เนี่ยจุด bug อยู่จุดเดียวเลยคือ จุดเก็บขวดเลือดเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทุกไม้เลยนะครับตอนนี้ยังไม่เจอไม้สวยๆเลยเละทุกไม้นะครับเละทุกไม้เอาวะเนี่ยแหละ เนี่ยเผลอๆเนี่ยมันลากไปถึงเลยขวดเลือดระยะไกลอยู่นะ หรือว่าควรโกนออกวะขอดูหน่อยดิก็จะไปได้คือขวดเลือดเลยเหรอวะครึ่งด่านเลยนะเว้ย จะไกลขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชายพี่ชาย พี่ชายมันจะไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แน่พี่ชายจะไกลขนาดนั้นก็ได้นะครับตอนนี้ พี่ชาย ผมว่าโอ้พี่ชายไกลจริงโอ้โห เอาผมว่าออกดีกว่าให้ไม้ถัดไปได้เลือดดีกว่า <laughs> โอ้ยตอนนี้ 15,900 แล้วนะครับเหลือ1ไม้ไม้สุดท้ายได้ 4-5 พันนี่ก็ 20,000 แล้วนะโอ้ย เราไม่ได้เล่นบัฟพุ่งอ่ะผมว่าอัศวินอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ดีขนาดนั้นนะ ขอรีหน่อยเรามี option ในการเล่นเยอะอุ้ยแม่มารี เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกรัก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  ถึงจะไม่มีลูกไฟเหมือนอัศวินแต่ผมก็หยิบเพราะเป็นลูกรักแน่ ขอเฟืองเยอะๆโอ้โห เฟืองครบป่าวะหรือขาดหนึ่งอันวะเฮ้ยครบไหมครบไหมเอ้ยสวย โหไม่มีผู้ดาวโอเคเพิ่มมลทำลายเพิ่มความเร็วกับป้องกัน2ไม่ก็3ไหมผมว่าอันแรกไม่น่าจะ work 2ไม่ก็3แต่เรามีแม่เหล็กแล้วนะหรือว่าอัน ใจผมไม่อัน2อัน3นี่แหละ อัน3แล้วกันเนาะ คืออัน2อ่ะมันได้วิ่งเร็วจริงแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าด่านสุดท้ายวิ่งเร็วไม่น่าจะมีผลอะไรมากวะแล้วด่าน3มันแบบถ้ามันมีสิ่งขวางบ้างทำลายแล้วได้มาก็ยังได้อยู่นะ นี่ลูกพี่เลมอนเรานี่ตัวจริงเรื่องเยลลี่เนี่ยเลือดก็ยัง จริงถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่เลมอนนะก็คงเลือดน่าจะพอดีอ่ะเพราะว่าไอ้เมื่อกี้ผมน่าจะออกถูกจุดแล้วแหละแต่แค่ โชคดีไปหน่อยได้เป็นเลมอน <laughs> แล้วเป็นตัวอื่นอะระยะอาจจะไม่ไกลขนาดนี้แต่เลมอนมันพุ่งเดือดไงพุ่งเดือดไม่เป็นไรนะครับได้เลมอนผมก็ยิ้มอยู่แล้วนะครับตอนนี้ลูกรักเรานี่วิ่งแป๊บแป๊บแต้มว่าจะพันแล้วนะครับแต้มว่าจะพันแล้วนะครับพันล้านแล้วนะครับแป๊บแป๊บ1,300แล้วนะครับ1,400แล้วนะครับ ของจริงลูกเฮียเราเฮียของเรา อันนี้ไม่ต้องกลัวขาดทุนเลือดด้วยครับเพราะด่านนี้ไม่มีเลือดใหญ่แล้วอันน่าดูเฮียของเราเฮียของเราเฮียเราโหดจัดโอ้ยเยลลี่ยังเยอะโอ้ยดาวพุโอ้โหแทบจะทุกระยะแทบจะทุกระยะเอ้ยลูกพี่โอ้โห ลูกพี่ของจริงนี่ ลูกพี่ ไอ้ยะไอ้ยะ นี่ครับ 2,600ครับลูกพี่ นี่ลูกพี่ ลูกพี่ 5,000 ก็ยังไหว 5,000 ก็ยังไหว ขนาดแบบลูกพี่ต่อให้นะเล่นในด่านที่แบบเยลลี่ไม่ค่อยเยอะนะครับยังเดือดขนาดเนี้ยแล้วคุณคิดดูถ้าผมได้ลูกพี่ในด่านที่มันเข้มกว่านี้นะบอกเลยว่าแต้มเราโหดจัดนะครับด่านกากานี่ลูกพี่ยังกดผมว่า 5,000 ไหว 5,000 ไหวผมเชื่อมั่นในตัวลูกพี่เรานะครับลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ที่แบบแม่งระเบิดแทบจะตลอดทางครับโดดเปาะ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 นี่ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ 4,000 แล้วครับลูกพี่เรา นี่ตรงนี้เยลลี่น้อยลูกพี่ใหญ่ผมก็ไม่หวั่นไหวแต่ตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมหวั่นไหวเพราะสัตว์เลี้ยงผมหาจุดปล่อยไม่ได้ <laughs> ค้างนานเลยว่ะทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนที่จะทำให้ระยะมันไกลขึ้นมันก็ระยะมันก็เท่านี้กว่าจะอ๋อยังไม่ใช่ สัตว์เลี้ยงผมจะได้ผลิตตรงไหนเนี่ยหาจุดให้มันลงหน่อยดิมันค้างนานผมเสียดาย <laughs> ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเยลลี่ธรรมดาเลยอันนี้คือข้อเสียนะข้อเสียนะครับ จริงถ้าเล่นกับสัตว์เลี้ยงหนูส้มก็อาการเดียวกันนะครับไม่มีเลยอ่ะเยลลี่ธรรมดาไหนอ่ะไหนอ่ะไหนผมอยากจะพุ่งแล้ว เนี่ยถ้าผมไม่ติดนะถ้าผมได้ปล่อยแล้วผมว่า 5-6 พันก็มีให้เห็นแต่ตอนนี้คือโดนกำเนิดโดนคุมกำเนิดไว้ก่อนไม่ได้ออกว่ะแม่งเอ้ยโอ้โหโดนคุมกำเนิดนะโอ้จุดเมื่อกี้เสียดายไปหน่อยทำอะไรไม่ได้ดีสุดแล้วโอ้ยมีพุ่งต่ออ๋อลืมมีพุ่งจากโลกโอ้ยาวๆครับ ผมเลยว่าเผลอๆวนด่าน <laughs> แต่มัน speed มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ อย่างนั้นก็เกือบ 6,000 นะผมบอกเลยถ้าไม่ติดไอ้สัตว์เลี้ยงไม่ออก item เมื่อกี้นะจบ 6,000 ก่อนพุ่งจบอ่ะ พวกพี่เราของจริงนะครับ เนี่ยลากมาถึงอีกจุดหนึ่งอ่ะจะดูของจริงขนาดลูกพี่เราอ่ะ ของจริงไม่ขี้โม้นะครับโอ้ 6,000 แล้วเห็นไหมอ่ะ ขนาดดักกากๆลูกพี่ยังตั้ง 6,000 นะครับ ของจริง ถ้ามันมาเร็วกว่านี้หนึ่งไม้น่าเป็นหมื่นละมั้ง ลูกพี่โอ้โหลูกพี่ยังไม่จบนะมันพุ่ง ยาวจัดเลยว่ะยาวจัดเลย เนี่ยมันยาวจนวนได้ <laughs> วนไอจุดแดงได้อ่ะลูกพี่ยังไม่จบอีกเหรอนานจังเอาให้กว่าจะจบโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปไว้เจอในคลิปถัดไปสวัสดีครับ